แม่ค้าจ๊ะฉันเอาข้าวเหนียวสองห่อจ้ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะยี่สิบบาท
นี่จ้ะ
ขอบใจ
เออเดี๋ยวก่อนสิจ๊ะ ตอนนี้เนี่ยยังมีน้ำพริกเหลืออยู่ไหมจ๊ะ ฉันจำได้นี่ว่าทุกๆวันศุกร์มันจะฟรีผักแล้วก็น้ำพริกให้
ยังมีอยู่ อ่ะตักเองแล้วกัน
ขอบใจนะจ๊ะ
หวังจะกินแต่ของฟรีงั้นเหรอ กินแค่นั้นจะอิ่มแล้วไงน่ะ พร้อมซื้ออะไรมา
อ๋อผมซื้อของใช้แล้วก็ซื้อน้ำมันครับ พี่ครับพี่ รู้จักผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าครับ
โอ้โหไม่รู้หรอกแต่เห็นคนแถวนี้เขาบอกว่ามาส่งอาหารแต่ไม่พอนะเพราะผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเพิ่งออกจากคุกครอบครัวไม่สนใจเลยต้องมาขับรถส่งอาหารแบบเนี้ย
แล้วเขามาทานอาหารที่นี่บ่อยหรือเปล่าครับ
โอ้โหบ่อยอยู่แล้วพร้อมโดยเฉพาะวันศุกร์นะมาแน่นอนเพราะว่าร้านพี่เนี่ยแถมน้ำพริกฟรี เออว่าแต่พร้อมเถอะรู้จักเขาเหรอ
อ๋อเปล่าครับผมไม่รู้จักเขาหรอกครับถ้างั้นผมขอตัวกันครับ
เออค่อยไปล่ะ ทำตัวแปลกๆนี่คุณมานั่งกินในร้านฉันก็ได้นะ
ไม่เป็นไรจ้า ตอนนี้เนี่ยตัวฉันเปื้อนแล้วก็เหงื่อเต็มตัวเลยฉันกลัวเข้าไปในร้านคุณเนี่ยจะทำให้ร้านคุณเปื้อนเอานะคะ
งั้นก็ตามใจอ๋อแต่ถ้ากินเสร็จแล้วเนี่ยเอาจานมาคืนฉันด้วยล่ะ
ได้จ้ะ
อันนั่นก็แปลกไอ้นี่ก็แปลกแต่ละคน
วันนี้ไม่มาเหรอ
พร้อม นี่วันนี้แกอย่าบอกนะแกจะมากินข้าวแกงร้านพี่อ่ะ
อ๋อใช่ครับพี่วันนี้ผมขี้เกียจนะครับ งั้นผมเอากะเพราหมูสับหนึ่งที่ครับ
ได้จ้ะงั้นพร้อมเนี่ยเป็นนั่งรอเลยนะเดี๋ยวพี่อะตักไปให้
ครับ
แม่ค้าจ๊ะวันนี้ฉันเอาข้าวเหนียวหนึ่งห่อแล้วก็ไก่หนึ่งน่องนะจ๊ะ
จ้ะ โห วันนี้เนี่ยไปรวยมาจากไหนเนี่ยทำไมมีเงินเยอะแบบนั้น
อ๋อคือว่าวันนี้เนี่ยฉันเก็บกระเป๋าเงินของเขาได้ฉันก็เลยไปคืนเขาก็เลยให้เงินฉันเพื่อเป็นการตอบแทนแต่ว่าฉันเนี่ยก็บอกเขาไปแล้วนะว่าฉันไม่เอาแต่เขาก็ไม่ยอม
เออฉันดีใจด้วยนะที่วันนี้เนี่ยจะได้กินหมูกินไก่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาละ
จ้ะ
ไก่ใช่ไหม อ่ะเอาไก่เนี่ยไปก่อนละกันเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวให้
ฮัลโหลว่าไงจ๊ะน้อง
พี่ทำอะไรอยู่ มีเงินหรือเปล่า ตอนเนี้ยผมไม่มีเงินใช้แล้ว พี่อะโอนเงินมาให้หน่อยสิ
พี่ก็ไม่มีเหมือนกันจ้ะโทรมาขอเงินพี่ทุกวันแบบนี้พี่จะเอาเงินที่ไหนมาให้ล่ะอย่ากดดันพี่แบบนี้เลยนะ
นี่อย่ามาพูดนะ จะให้ผมไปหาไหม ถ้าผมไปหาเนี่ย มีเรื่องแน่
เดี๋ยวก่อนสิจ้ามอง แม่ค้าจ๊ะฉันขอคืนน่องไก่นี้ได้ไหมฉันยังไม่ได้กินแล้วก็ยังไม่ได้จับเลย
ก็ได้เอามา มา อ่ะข้าวเหนียว
เท่าไหร่จ๊ะ
สิบบาทเหมือนเดิมนั่นแหละ
นี่จ้ะ
สุดท้ายก็ไม่มีปัญญาซื้ออยู่ดีอ่ะ
พี่ครับเดี๋ยวผมเอาน้องไก่ด้วยแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวมาจ่ายเงินนะครับ
เอออ๋อ อ๋อไปไหนของมันวะ
ตายแล้วเอายังไงดีเนี่ยโอ้โหจะเป็นอะไรแล้วปะเนี่ย
นี่แกขับรถภาษาอะไร เห็นไหมรถฉันพังหมดแล้วเนี่ย
เออคือฉันต้องขอโทษนะคะขอโทษค่ะฉันมองไม่เห็น
ขอโทษ แกขอโทษแล้วมีประโยชน์อะไร เห็นไหมรอยลึกขนาดนี้แกมีปัญญาซ่อมไหมชดใช้มันเลยนะ
อะไรนะคะชดใช้งั้นเหรอตอนนี้ฉันไม่มีเงินเลยสักบาท
ถ้าแกไม่มีเงินน่ะ ก็ให้ที่บ้านน่ะโอนมาสิ ไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าเลยนะ ฉันน่ะไม่สงสารแกหรอก อย่าบอกนะว่าแม้แต่คนที่บ้านน่ะยังไม่มีให้โทรหา วันนี้ฉันต้องได้เงิน ฉันบอกให้แกโทรเดี๋ยวนี้ไง โทรเดี๋ยวนี้
แต่ว่าฉันไม่มีจริงๆนะคะ
ฉันไม่สนเลย โทรมาเดี๋ยวนี้ โทร ฉันบอกให้แกโทรไงฮะ
คุณคะ
คุณครับ เดี๋ยวค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจ่ายให้เองครับ
ก็ดี
เรื่องรถพี่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรให้กิน
จ้ะ
ฮัลโหลครับหัวหน้า ครับ เรื่องเอกสารใช่ไหมครับผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ ได้ครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้แหละ ครับ เดี๋ยวผมไปทำธุระก่อนนะ ถ้าพี่เหนื่อยก็ นั่งพักก่อนแล้วกัน
ได้จ้ะ
อ้าวพี่จะไปไหนอ่ะ
พี่ต้องไปแล้วล่ะ ขอบใจพร้อมมากนะ พี่ไม่อยากรบกวนพร้อมแล้ว
อืม
ถ้ายุ่งๆเนี่ยก็หาเวลาพักผ่อนบ้างนะ ถ้าแกไม่พักผ่อนได้กินข้าวไม่ตรงเวลาเนี่ย แกอาจจะไม่สบายนะ ความจริงเนี่ยพี่มีความสุขมากเลยนะ แกไม่ต้องเป็นห่วง พี่ดูแลตัวเองได้ อ๋อ แล้วเรื่องเมื่อก่อน คือพี่ ช่างมันเถอะเนาะ งั้นพี่ไปก่อนนะ พร้อม พี่ขอโทษนะ ที่พี่ทำให้แกลำบากใจ และก็ทุกข์ใจมาตลอด พี่ผิดเองที่ลำเอียงกับแก พี่คอยเอาเปรียบแก และไม่เคยให้ความยุติธรรมกับแกเลย พี่ขอโทษจริงๆนะ แต่พี่ก็ดีใจมากที่ได้เกิดมาเป็นพี่สาวของแก แต่เอาจริงๆ พี่ไม่สมควรเป็นพี่สาวของแกด้วยซ้ำ
เอาเงินมา แล้วแกเนี่ยจะไปไหนก็ไปเลยนะ
พี่ครับ
นี่ แกมีเงินเนี่ยหาได้คนอื่นบ้าง นู่น พี่ชายของแกเนี่ยจะแต่งงานละหัดเอาเงินให้พี่ชายของแกใช้บ้าง อย่าบอกนะว่าแกจะเก็บเงินไว้คนเดียว ไม่คิดจะเลี้ยงดูคนอื่นบ้างเลยเหรอ
ใช่ เอาเงินมา พี่เนี่ยจะไปแต่งงาน และพี่เนี่ยจะไปซื้อบ้าน ถ้าพี่ไม่มีบ้านเนี่ย ใครเขาจะมาแต่งงานด้วย
พี่ครับถ้าพวกพี่สองคนเอาเงินของผมไป ผมจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเทอมล่ะครับ
ก็หาใหม่สิ แกอะเป็นน้อง แกต้องเสียสละให้พี่ เพราะเรื่องของพี่อ่ะมันสำคัญกว่าการเรียนบ้าๆของแก
พี่ครับ ผมขอถามพวกพี่หน่อยเถอะ พวกพี่สองคนน่ะเคยรักผมบ้างไหม
สามพันเอามาทำอะไรได้
พี่รู้นะ ว่าพี่ไม่ควรพูดตอนนี้ พูดไปมันก็สายเกินไปแล้ว แต่ว่าพี่เนี่ยอยากขอโทษแกจริงๆนะ พี่ผิดเอง พี่มันเลวพี่ผิดเองเพราะว่าพี่มันเลว
พี่ หยุดนะอย่าทำแบบนี้อีก
พี่ผิดเองเพราะว่าพี่มันเลว
พี่ครับ เรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย ก็ให้มันผ่านไปเถอะ ผม ให้อภัยพี่นะครับ จะโกรธหรือเกลียดแค่ไหน ยังไงพี่น้องก็ตัดกันไม่ขาด